อ่าอ้วนๆที่เจอกับเรารอบที่แล้วอ้วนๆตลกอ่ะถูกต้อง
แจ็คแฟนฉัน
แจ็คแฟนฉันได้แล้ว
อ่าอ่าไม่ใช่ไก่ไม่ใช่แมวไม่ใช่หมา
หมูแมวเอ้ย
อ่ะ
เออ
หมูครับมีคำว่าหมู
หมูอะไรอ่ะ
หมูอาซาวะ
ไม่ใช่อ่าที่
หมูหันหมูปิ้งหมูหมู
ปริ้นกระดาษเขาเรียก
คนคน
อ่าหนังสืออะไรหนังสืออะไร
ว่าอะไร
หมูพิมพ์
เออพิมพ์อะไรพิมพ์อะไร
อ่าพิมพ์อะไร
พิมพ์ปากกา
เออ
พี่ปากกาได้ไป
อุ้ยอ่าอ่าสีส้มส้มรัก
ไอ้นี่ไง
ไอ
เฮ้ยห้ามช่วย
พ่อ ส้มรักพ่อ
ช่วยเขา
ก้าวไกล
ไอ
ที่
อ่า
อ่า
ชื่อเล่นชื่อเล่น
มาอ่าเป็น
ทับทับอะไรทับ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลอะ
ผลไม้ทับ
อ่าคุณ
ส้มพิธาอะไร
ผลไม้ทับอะไร
พิพิทั
ทับทิม
ทะ
ทับทิม
ทับทิมพิธา
เออไม่มีคำว่าทับไม่มีคำว่า
โอเค
เอาคำเดียวฮะไม่มี
ทับ
ทิม
พิมพิธาไง
ทีม ทีมพิธาได้ไป
จะลูกจะลูกพี่ลาอยู่แล้ว
อุ้ยอันนี้ข้ามข้าม
ข้ามข้ามพูดข้ามครับพูดข้าม
ข้าม
ข้ามข้าม
ข้าม
ข้าม
ข้ามไป
อุ้ยอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรเนี่ย
พระพระพระเอกทับกัน
นักร้อง
พระเอกทับ
ไม่ใช่
ไม่
กัน
ไม่ใช่ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทอม
แอล จีบี
เออเป็นทอมทอมอะไร
พระเอกทับกัน
ทอมอะไรเนี่ย
ทอมบอยทอม
ไม่ใช่ดิ
ทอม
ทอมขวน
เออไม่ใช่ดิ
ไอ้ทอมควรทอม
ทอมอะไรอยู่ในเหรียญบาทอ่ะอยู่ในเหรียญบาทอ่ะหลังเหรียญบาทอ่ะกันน่ะ
พระเอกทับกัน พระเอกทับกันพระเอกทับกัน
ทอมอะไรทอมอะไร พี่บาทแหลม ให้ครับ
ทอม
เออ
ทอมควรอะไร
ทอมควรทอมควร
เฮ้ยแฟนใหม่ดาวิกาแฟนใหม่ดาวิกา
เต๋อฉันทวิช
โอเค
เออ
อ่าอ่า
น้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะ
น้ำแข็งภาษาอังกฤษ
ไอ้อภิสดา
ไม่ใช่
อันนี้ฟาวอย่าพูดทับศัพท์อันต่อไปฮะ
โอ้ยโอ้ย ถ้าทองเศร้า
อยากออกมาจากฝัก
เออ หมดเวลา โอเค
โอ้
ก็ได้ไปเยอะ
ไปตายกับทอมขวน
ตายตายทอมคุณเลยอ่ะ
มันมีนักแสดงเขาสึกดันเป็นแฝดสามไง มีทอมครูซทอมควรทอมคุด เธอเชื่อไหมมาในรายการนี้มีคนแจ้งเกิดเยอะเอามายืนกันก่อนครับมายืนกันก่อน
จะเกิดอะไรฮะ
อันนี้แป้งเกิดเลย แป้งมาครั้งแรกมาปาร์ตี้กับเราต่อจากนี้ไปคือแป้งไหนแป้งทอมควรน่ะ จบกันแปลว่าไม่ได้หนึ่งแสนบาทแล้วเพราะเราไม่ได้เฮกันแต่ได้สะสมเพิ่มขึ้นไปกับ แปดพัน บาทของคุณไปอีกทั้งหมดหกข้อ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท